วิเคราะห์ราคาทองประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สวัสดีครับ วันนี้เวลา เจ็ดโมงสามสิบเก้า นาทีเรามาวิเคราะห์กันที่ Time Frame Day Time Frame Day แท่งเทียนเมื่อวานนี้เป็นการปิดบน ปิดบนมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อ ซึ่งแท่งเทียนเมื่อวานนี้ราคาเปิดจะอยู่แถว สี่ศูนย์หกเจ็ด ราคาปิด สี่หนึ่งสามสาม ซึ่งมีระยะวิ่งค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่ามี volume การซื้อเข้ามานะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าตลาดเนี่ยมองว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ ก็เลยทำให้มี volume การซื้อทองคำเข้ามานะครับในเมื่อวานนี้ ทีนี้การปิดบนของเมื่อวานนี้จริงๆแล้วก็เป็นการปิดบนที่เต็มแท่งเลย แต่ยังคงติดแถวแถวแนวต้านที่ได้ให้เอาไว้เมื่อวานนี้แถวแถวราคา สี่หนึ่งสามหก ตอนนี้ราคายังไม่สามารถยืนเหนือ สี่หนึ่งสามหก ได้ ดังนั้นวันนี้ราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่จะขึ้นไปเลยไหม หรืออาจจะรอย่อลงมาแล้วค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูตลาดเฉลยกันวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง Time Frame สี่ ชั่วโมง ถ้าเราเปิดโซนเทพควบคู่ไปด้วย จะเห็นว่าตอนนี้ เขาได้มีการสร้างเขาเรียกว่าเบรกโครงสร้างขึ้นไป ก็คือเกิดการ change of character หรือเกิดการ CHoCH ขึ้นไป ซึ่งเกิดการ CHoCH แบบนี้ก็มีสัญญาณว่ามีโอกาสที่เขาจะ ขึ้นไปทดสอบแถวแถว supply zone ซึ่ง supply zone เนี่ย จะอยู่ตรงบริเวณราคา สี่หนึ่งห้าแปด ไปจนถึงประมาณ สี่หนึ่งเก้าสาม นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราอาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดราคาขึ้น แต่อาจจะมี volume ขายแถวแถว supply zone ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราดูจาก time frame สี่ ชั่วโมงแล้ว ยังคงมีโซน fair value gap เกิดขึ้นมาในแท่งเทียนแท่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแท่งล่าสุด ดังนั้นการเกิด fair value gap ก็คือเกิดช่องว่าง เพราะว่ามี volume ซื้อเข้ามา ดังนั้นราคามีโอกาสที่เขาจะย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวางแผนเทรดกันที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้ราคาได้มีการย่อหลังจากที่ทะลุแนวต้าน สี่หนึ่งสามหก ขึ้นไป และก็อาจจะมีการย่อกลับลงมานะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้ที่ผมมองเอาไว้ก็คือ เราน่าจะรอย่อแล้วก็เข้า order buy จุดแรกที่มีความน่าสนใจมากๆเลยก็คือ จุดที่เขาได้มีการ change of character ขึ้นไป หรือเกิด CHoCH ขึ้นไปตรงจุดนี้ นะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็มี fair value gap ให้เราดูด้วยนะว่าเอ้ยมี volume ซื้อเข้ามาจนเกิดช่องว่างจนหรือเกิด gap นะครับ ดังนั้นจุดที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือจุดตั้งแต่ราคาประมาณ สี่หนึ่งหนึ่งสาม มาจนถึง สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือรอย่อแบบนี้ แล้วก็หาจังหวะในการเข้า order buy ถ้าเราได้ออเดอร์แถวๆนี้เราอาจจะไป เก็บ ที พี แถวแถวราคาประมาณ สี่หนึ่งสามหก นะครับ ซึ่งตรง สี่หนึ่งสามหก เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดเขาย่อลงมาสามารถหาจังหวะในการเข้าออเดอร์ buy ได้ แต่ถ้าเกิดเขาย่อแต่ย่อไม่ถึง หรืออาจจะเป็นการย่อไม่เยอะนะครับ ก็มาดูแถวๆตรงบริเวณ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจอีกจุดหนึ่ง จะเป็นการกระจายออเดอร์เข้า เป็นการแบ่งไม้เข้านะครับ อาจจะเริ่มต้นเข้าที่ไม้เบาก่อนนะครับ แบ่งแบ่งเข้าสองออเดอร์ คือออเดอร์ที่หนึ่งคือเข้าตรง สี่หนึ่งสองศูนย์ ออเดอร์ที่สองนะครับ มาเข้าแถวๆประมาณ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ได้นะครับ มีระยะวิ่งที่ประมาณ หนึ่งพัน จุด และเราก็ไปเก็บ ที พี แถวๆบริเวณแนวต้านเหมือนกันนะครับ ก็มีระยะวิ่งที่ประมาณเกือบ สองพัน จุดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแผนรอย่อแล้วก็ buy ส่วนแผนอีกแผนหนึ่งนะ ถ้าเกิดราคาไม่ลงมารับเลย อาจจะ follow buy ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าการ follow buy ขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะต้องรอให้ราคาเนี่ยยืนเหนือ สี่หนึ่งสามหก ขึ้นไปให้ได้ก่อน ถ้าราคายืนเหนือ สี่หนึ่งสามหก ขึ้นไปได้เนี่ย เราก็อาจจะหาจังหวะในการเข้า follow buy แต่ถ้าเราจะ follow buy เราต้องเฝ้าระมัดระวังตรงบริเวณ supply zone นะครับ ซึ่งบริเวณ supply zone เนี่ยจะเป็นจุดที่มี volume ขายเข้ามานะครับ อาจจะมี volume ขายเข้ามา ดังนั้นถ้าเรา buy ไปแล้วเราอาจจะเก็บ ที พี สัก แปดร้อย จุดหรือ หนึ่งพัน จุดนะครับ อาจจะต้องรอดูว่าถ้าเกิดมีแท่งเทียนที่มีเนื้อเยอะๆนะครับ และสามารถปิดแถวๆบริเวณ supply zone ได้เลยแบบนี้ เราก็อาจจะทนรอไปเก็บ ที พี แถวๆใกล้ๆแนวต้านก็ได้ครับ ใกล้ๆกับ สี่พันสองร้อย นะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้ก็จะเป็นมุมมองของผู้วิเคราะห์นะครับ การเทรดมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ